สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีมีน กับการย้ายของดาวมฤตยูในวันที่ 8 มีนาคม 2566 ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังจากชื่อคลิปวิดีโอ ดาวมฤตยูย้ายเนี่ย คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วคุณรู้จักดาวมฤตยูมากน้อยแค่ไหนคะ มาร่วมพูดคุยกับมี่ได้นะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะ ใต้วิดีโอคลิปนะคะ ก็ฟังจากชื่อดาวมฤตยูแล้วหลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวไปเลยใช่ไหม ดาวอะไรเนี่ยจะย้ายมาแล้วจะส่งผลยังไงต่อชีวิตของเราบ้างใช่ไหมคะ คือไม่ต้องกลัวนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยเขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกนะ ก็ดาวทุกดวงเลยนะคะ เขาก็มีทั้งคุณและโทษ ก็เช่นเดียวกันกับครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่มีอธิบายให้ฟังในเรื่องของดาวเสาร์ เขาก็มีทั้งคุณและโทษเช่นกันนะคะ แม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ คุณก็มันก็มีอยู่2ด้านเสมอนะคะ เช่นเดียวกันกับดาวมฤตยูนี่แหละค่ะ เรามาพูดถึงดาวมฤตยูในทางด้านดีนะคะ ว่า เขาจะส่งผลอย่างไรบ้างนะ คือดาวมฤตยูเนี่ย บางทีเขาก็หมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ หรือความแปลกใหม่ บางทีเขาส่งผลให้เรามีความอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาอะไรใหม่ๆ อยากจะคิดค้นประดิษฐ์ประดอยอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ บางทีก็หมายถึงสิ่งที่ไม่คาดฝัน และในบางครั้งก็หมายถึง จะมีเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ และที่สำคัญคือดาวมฤตยูเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับออนไลน์ด้วย และในด้านเสีย ของดาวมฤตยูนะคะ หลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วแหละ ก็เขาจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความไม่ตรงไปตรงมา ความซับซ้อน ความสลับซับซ้อนนะคะ ความลึกลับ การยึดติดไม่ปล่อยวางนะคะ ที่สำคัญคือในเรื่องของการจากลาจากสิ่งที่เป็นที่รักนะคะ โอเคค่ะ เรามารู้จักดาวมฤตยูคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการที่ดาวมฤตยูย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขา มีรอบวงโคจรถึง 7 ปีด้วยกัน ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะมีการย้าย มีการขยับย้ายในทุกๆ 7 ปีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณมายังเรือนสหัชชะนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้การเงินของคุณเนี่ยขยับขยายดีขึ้นนะคะ ความเสียหายที่เกี่ยวกับการเงินจะลดลง ชาวลัคนาราศีมีนที่ผ่านมาเนี่ยสภาพการเงินของคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณจะมีความคล่องตัวเกี่ยวกับการเงินมากขึ้นนะคะ การที่ดาวมฤตยูเนี่ยเขาได้โยกย้ายมาในตำแหน่ง โยกหน้าของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ หรือที่เรียกว่าเรือนสหัชชะนั่นแหละนะคะ ก็หมายถึง ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูง เขาจะส่งผลให้สังคมของคุณชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกว้างขึ้นนะคะ คุณจะได้มีการพบปะสังสรรค์นะคะ จะได้มีการพบเจอกับผู้คนมากขึ้นนะ ได้เจอกับแวดวงสังคมใหม่ๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ อย่างที่มี่บอกว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาหมายถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางกระทันหันนะ หรืออาจจะได้ย้ายบ้านหรือย้ายประเทศไปเลยก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ข้อที่อยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้นะ ก็คือเกี่ยวกับการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นไบเกอร์ สำหรับคนที่เป็นนักแข่งอะไรอย่างนี้นะ ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ในการขับขี่รถยนต์นะคะ แล้วก็ยานพาหนะต่างๆนะคะ ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอในเรื่องของความขัดแย้งภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อตาแม่ยาย คุณพ่อสามี คุณแม่สามี ภรรยาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย และดาวมฤตยูเนี่ยเขาเล็งไปยังเรือนสุภะนะคะ ซึ่งคำว่าสุภะเนี่ยก็หมายความถึงสิ่งที่ดีงามนะคะ ความประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนคุณดีค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าการที่ดาวมฤตยูย้ายเนี่ยก็ส่งผลในทางที่เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีมีนมากอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการขยับขยายอะไรต่างๆนะคะ มี่คิดว่า ก็ไม่ได้แย่นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน มี่ฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ YouTube TikTok นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกๆ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆการติดตามเนี่ย เป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับมี่มากเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ